สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สิบหก แท่งก็ประมาณหมื่นกว่าจุด หมื่นสี่พัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะ ถึงว่าจะลงเปอร์เซ็นต์การลงก็มีโอกาสจะไม่เยอะนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้น เพราะว่ายังอยู่ในโซน over อยู่นะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ แต่เป็นแท่งที่ต่ำกว่าด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าเข้าสู่โซนซูเปอร์แล้วนะครับ เข้าสู่โซนซูเปอร์แล้ว ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ แล้วก็มี divergence เล็กๆทิ้งไว้ว่ามีโอกาสที่จะทำ lower low ลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรง ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับ ตามระบบยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้ทางเทคนิคนั้น มีโอกาสจะลงได้อีกไม่เยอะนะครับ มีโอกาสจะลงได้อีกไม่เยอะนะฮะ ทีนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สามสิบห้า แท่งก็ประมาณ หมื่น จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็พักตัวขึ้นมานิดนึง แล้วก็ย่อตัวลงด้วย Action Market นะครับ ที่เป็นฝั่งของ Real Time นะครับนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การลงก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ อยู่นิดหนึ่งแล้วก็สุด over นะฮะ ส่วน ตลาดสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ เป็นโมเมนตัมลูกใหญ่ด้วยนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ ทีนี้แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น ส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะครับ ตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้อาจจะอยู่พักตัวบริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ เพราะว่าชุดนี้เป็น dead cross นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะไหลลงนั้นมีอีกเยอะนะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะ เป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วก็เต็มที่ก็ประมาณ แปด แท่งก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย จุด ไอ้แท่งยาวไม่เอาเนาะนะฮะ เป็น Action นะครับนะฮะ ส่วนเมื่อวานนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ว่าเขาพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจจบรอบแล้วเกิดสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้นะครับก็ผลปรากฏว่าตามที่เราวิเคราะห์จริงๆนะฮะก็คือเป็นการพักตัวนิดนึงแล้วก็กระชากลงมาด้วย action นะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้ว่าบอกว่าขอพักตัวก่อนโดยเปอร์เซ็นต์การพักตัวนั้นจะอยู่ในระดับหนึ่งก็คือการเบรกเด้งนั่นเองนะฮะก็คือมีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะก่อนที่ก่อนที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาถูกต้องชัดเจนนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเลยทีเดียวนะครับอันนี้เกิด divergence ไหมฮะมี divergence เล็กๆทิ้งไว้ก็สันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับในการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นไกลหน่อยนะระยะกลางนะครับก็มีโอกาสที่จะทำ lower low เพิ่มนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้เนาะนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงอันนี้เป็นเรื่องปกติเราเรียกว่า supply effective expansion อย่าลืมนะครับนี่เป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับเทรดเดอร์โดยรวมนะครับว่าตอนนี้เทรดเดอร์ฝั่งไหนกำลังทำอะไรอยู่นะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะพักตัวก่อนนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะเดินทางต่อเพราะว่าวันนี้ Action Market เป็นข่าว Non Farm นะครับผลคาดการณ์ก็ค่อนข้างจะ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับชัดเจนเลยทีเดียวนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้เลยนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับประจำเดือนมีนาคมนะฮะก็สิ้นเดือนพอดีเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็เวลาก็ประมาณสองทุ่มครึ่งกว่าๆจนถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับสองวันเนื้อหาต่อเนื่องนะครับสามารถ confirm ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ